เรื่องราวของเด็กเร่ร่อนผิวสีร่างโตที่ต้องใช้ชีวิตมาโดยลำพัง จนวันหนึ่งครอบครัวเศรษฐีรับเขาไปดูแล และนั่นก็ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลเรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง The Blind Side แม่ผู้นี้มีแต่รักแท้ เปิดเรื่องมาที่การแข่งขันอเมริกันฟุตบอล หนังจะเล่าถึงความสำคัญของตำแหน่ง quarterback ตำแหน่งที่มีค่าตัวสูงที่สุดในทีม ซึ่งอีกตำแหน่งที่ไม่แพ้กันนั่นก็คือ left tackle หรือ tackle ฝั่งซ้าย แนวรับที่จะคอยป้องกัน quarterback จากสิ่งที่มองไม่เห็น left tackle ที่ดีต้องตัวใหญ่กำยำ แขนต้องยาวขาต้องไว ซึ่งเป็นส่วนผสมที่หายากมาก ตัดมาที่ไมเคิลออหรือคนส่วนใหญ่เรียกเขาว่าบิ๊กไมค์เด็กหนุ่มผิวสีร่างโตที่กำลังถูกสืบสวนอะไรบางอย่าง ย้อนกลับไป 2 ปีก่อน ไมเคิลและเพื่อนของเขาสตีเวนได้มาที่โรงเรียนมัธยมคริสเตียนวิลเลจ โดยโทนี่พ่อสตีเวนได้มาคุยกับโค้ชเบิร์ดโค้ชทีมฟุตบอลโรงเรียนเพื่อฝากเด็กทั้งสองเข้าเรียนที่นี่ แต่โค้ชเบิร์ดก็ดูไม่อยากรับนัก โทนี่บอกกับโค้ชว่าเด็กทั้งสองมีทักษะด้านกีฬา สตีเวนคือลูกของเขา ส่วนไมเคิลเป็นเด็กมีปัญหาแม่ติดยางอมแงม เขาจึงให้ไมเคิลเนี่ยมาพักที่บ้าน ซึ่งโค้ชเบิร์ดที่ตอนแรกจะไม่รับ แต่พอได้เห็น skill การเล่นบาสของไมเคิลเขาก็ถึงกับต้องเปลี่ยนใจ โค้ชเบิร์ดนำเรื่องเด็กทั้งสองไปคุยกับผอ.และอาจารย์ แต่ทว่าไมเคิลทั้งเกรดและ IQ ต่ำกว่ามาตรฐานมาก แถมประวัติของเขาก็ไม่แน่ชัด ผอ.จึงไม่อยากรับไมเคิลเข้าเรียน ซึ่งโค้ชเบิร์ดก็ได้ช่วยพูดจนทุกคนยอมให้ไมเคิลได้เรียน ต่อมาไมเคิลก็มาที่โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งเมื่อเข้าไปเรียนวันแรก เพื่อนๆก็มองเขาเหมือนตัวประหลาด และวันนี้อาจารย์ก็ได้ให้ทุกคนทำแบบทดสอบก่อนเรียน ไมเคิลได้ออกจากห้องเป็นคนสุดท้าย พร้อมคำตอบที่ว่างเปล่ามีเพียงรูปวาดตัวเขา ที่อยู่บนเรืออย่างโดดเดี่ยว จากนั้นโทนี่ก็ได้ทะเลาะกับเมียเรื่องที่ไมเคิลมาอาศัยอยู่ด้วยทำให้ไมเคิลต้องออกจากที่นี่ ตัดมาที่ครอบครัวเศรษฐีตระกูลทูฮี ประกอบไปด้วยคุณนายลีแอน ชอนสามีของเธอ เอสเจลูกชายคนเล็ก คอลินลูกสาว โดยวันนี้ทุกคนได้มาดูคอลินแข่งวอลเลย์บอล และเกมจบในวันนั้น ชอนได้เหลือบไปเห็นไมเคิลตามเก็บป๊อปคอร์นที่คนกินเหลือในสนาม เวลาต่อมาเหล่าอาจารย์ก็ต่างบ่นเรื่องที่ไมเคิลเรียนไม่รู้เรื่องสักที แถมเขายังไม่ชอบพูด ซึ่งครูบอสเวล เธอได้เก็บกระดาษที่ไมเคิลเขียนบางอย่างได้ ไมเคิลได้เขียนบอกว่าเขาถูกบูลลี่จากทุกคน แต่ครูคนหนึ่งเนี่ยก็ยังสงสัยว่าไมเคิลเนี่ยเขียนหนังสือถูกไหม ในวันหนึ่ง ไมเคิลพยายามจะเข้าไปเล่นกับเด็กในโรงเรียน แต่เด็กเนี่ยก็วิ่งหนีเขา ซึ่งไมเคิลก็ได้เจอกับ SJ SJ ได้แนะนำไมเคิลให้เขาเนี่ยลองยิ้มดูคนจะได้รู้ว่าเป็นมิตร ก่อนที่ลีแอนแม่ของเขาจะมารับกลับบ้าน และในวันเดียวกันผอ.ก็ได้มาบอกข่าวร้ายแก่ไมเคิลเรื่องที่พ่อของเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ซึ่งไมเคิลก็ไม่เคยเจอพ่อตัวเองด้วยซ้ำ เย็นในวันนั้นไมเคิลไปที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ โดยความที่เขาไม่มีเงิน เขาจึงอาศัยจังหวะที่คนซักผ้าค้างไว้ และนำเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยแอบเข้าไปซักด้วย และเขาก็ได้ใช้ที่นี่เนี่ยเป็นที่หลับนอน ต่อมาครูบอสเบล เธอได้ลองให้ไมเคิลเนี่ยสอบปากเปล่า ซึ่งไมเคิลทำคะแนนได้ถึง C บวก ครูบอสเบลจึงรู้ว่าไมเคิลเนี่ยตั้งใจเรียนตลอด แต่เขาเนี่ยแค่ไม่ถนัดที่จะเขียน และพิสูจน์ได้เหล่าครูได้รู้ว่าไมเคิลเนี่ยไม่ได้โง่ ในวันขอบคุณพระเจ้า ในระหว่างที่ครอบครัวทูฮีกลับจากการดู SJ แสดงละครที่โรงเรียน ลีแอนได้เหลือบไปเห็นไมเคิลเดินอยู่ข้างถนนคนเดียว เขาใส่เสื้อยืดขาสั้นขณะที่ฝนตกหนัก ชอนได้เปิดประตูไปถามว่าไมเคิลจะไปไหน ไมเคิลก็ตอบว่าเขาจะไปโรงพละโรงเรียน แต่เมื่อชอนขับไปต่อ ลีแอนก็ให้เขากลับรถไปหาไมเคิล เธอลงไปแนะนำตัวเองและถามว่าไมเคิลจะไปโรงพละทำไม เพราะตอนนี้เนี่ยโรงเรียนปิดแล้ว ไมเคิลก็อ้ำอึ้งไม่ตอบ ก่อนจะบอกว่าที่นั่นเนี่ยมันอุ่นดีทำให้ลีแอนรู้ทันทีว่าไมเคิลไม่มีที่นอน เธอจึงถามว่ามีที่นอนไหมคืนนี้ เขาก็ส่ายหน้า ลีแอนจึงมองไปหาชอน ซึ่งชอนที่เห็นสายตาของเมียก็รู้ทันทีว่าเธอต้องทำบางอย่างให้ได้ดังใจ ก่อนที่ลีแอนจะให้ไมเคิลขึ้นรถกลับบ้านไปพร้อมเธอ เมื่อไปถึงบ้านตระกูลทูฮี ที่นี่เนี่ยก็ใหญ่โตอลังการ คอลินลูกสาวที่เห็นแม่พาบิ๊กไมค์มาถึงกับงง ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ทุกคนเนี่ยเรียกไมเคิลว่าบิ๊กไมค์อยู่นะครับ แต่เพื่อไม่ให้งงเนี่ยผมจะเรียกไมเคิลแล้วกัน โดยลีแอนได้ให้ไมเคิลไปนอนพักที่โซฟา คืนนั้นลีแอนได้คุยกับชอนว่าคิดถูกแล้วใช่ไหมที่ให้ไมเคิลมาพัก โดยเธอก็กังวลว่าเขาจะขโมยของ เพราะเธอเนี่ยยังไม่รู้จักเขาดี พอเช้าอีกวัน สิ่งที่ลีแอนได้เห็นมันก็ทำให้เธอเนี่ยหายกังวล พอไมเคิลนอนเสร็จก็พับผ้าเก็บที่นอนอย่างดี และเขาก็ได้ออกไปข้างนอกแล้ว ลีแอนจึงรีบไปตาม และชวนให้ไมเคิลอยู่ฉลองวันขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ซึ่งในวันนั้นทุกคนในบ้านก็ได้กินอาหารดูกีฬาด้วยกันอย่างสนุกสนาน ทว่าไมเคิลเนี่ยกลับไปนั่งคนเดียว ลีแอนจึงให้ทุกคนมานั่งล้อมโต๊ะกันให้เหมือนกับวันขอบคุณพระเจ้าจริงๆ เพื่อให้ไมเคิลเนี่ยได้ลองกินข้าวแบบครอบครัว วันต่อมาขณะที่ลีแอนขับรถจะพาไมเคิลไปช้อปปิ้ง เธอก็ได้ถามเขาว่ามีครอบครัวไหมอาศัยอยู่กับใคร ซึ่งไมเคิลเนี่ยก็ไม่ยอมตอบ ลีแอนเนี่ยก็โมโหนิดหน่อยก่อนจะขอร้องให้ไมเคิลบอกเธอมาเรื่องหนึ่ง ไมเคิลเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ชอบให้คนเรียกเขาว่าบิ๊กไมค์ และไมเคิลก็ให้ลีแอนพาไปย่านเฮิร์ตวิลเลจเพื่อกลับไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านของแม่ ที่นั่นเนี่ยมีแก๊งอันธพาลมากมาย เพื่อนของไมเคิลก็เข้าไปร่วมแก๊งนั้นด้วย และพอไปที่ห้องของแม่ เขาก็พบว่าแม่ถูกไล่ออกจากห้องไปแล้ว ทำให้เขาตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตไม่เหลือใครอีกต่อไป ลีแอนก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาดูใหม่ และพาไมเคิลไปซื้อเสื้อผ้าที่เขาชอบ ไมเคิลก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวทูฮีต่อ และตอนนี้เขาก็เปรียบเสมือนพี่ชายคนหนึ่งของ SJ ไปแล้ว ต่อมาลีแอนเธอได้ถามกับไมเคิลว่าเขาอยากอยู่ที่นี่ต่อไหม เพราะเธอจะได้หาห้องพักดีๆให้เขา ไมเคิลก็ตอบว่าเขาไม่อยากไปอยู่ที่อื่น และจากนั้นลีแอนได้ไปพบกับอาจารย์ที่โรงเรียน โดยอาจารย์ได้บอกถึงผลทดสอบของไมเคิลที่ตอนนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่เขาเนี่ยมีเด่นอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือสัญชาตญาณการปกป้อง เวลาต่อมาลีแอนได้จัดห้องพักใหม่ให้ไมเคิล หาเตียงอย่างดีเหมาะสมกับนักกีฬา ไมเคิลก็ซาบซึ้งใจอย่างมาก เพราะเขาเนี่ยไม่เคยมีเตียงเป็นของตัวเองมาก่อน ซึ่งก็ทำให้ลีแอนถึงกับจุกกับคำพูดนี้ เพราะมันได้บรรยายถึงความลำบากที่ไมเคิลเจอมาตลอดชีวิต ไม่นานผลการเรียนของไมเคิลก็ดีขึ้น คุณครูทุกคนยอมให้ไมเคิลเนี่ยสอบปากเปล่า และไมเคิลก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ในวันหนึ่งไมเคิลเพิ่งรู้ว่าครอบครัวตูฮีเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดมากกว่า 80 สาขา เรียกว่าโคตรรวยกันเลยทีเดียว ซึ่งชอนก็ได้บอกข่าวดีกับเขาว่าโค้ชยอมให้ไมเคิลเนี่ยเข้าทีมเพราะเกรดเขาดีขึ้น วันนี้ทุกคนจึงจะไปหาอะไรพิเศษกินกัน และก่อนที่จะไปกินลีแอนก็ได้พาลูกๆแวะร้านหนังสือ ซึ่งเด็กๆก็ไปหยิบนิทานที่แม่เนี่ยชอบอ่านให้ฟังลีแอนถามไมเคิลว่าแม่ของเขาเคยอ่านให้ฟังไหม ไมเคิลเนี่ยก็ส่ายหน้า และพอทุกคนกินอาหารเสร็จ ไมเคิลได้เห็นพนักงานชายในร้านคนหนึ่ง เขารีบไปหาและกอดด้วยท่าทางที่ดีใจมากๆ ซึ่งพอขึ้นรถลีแอนก็ถามว่าผู้ชายที่คุยด้วยเป็นใคร ไมเคิลบอกว่าเขาคือมาคัสเป็นพี่ชายแท้ๆของเขา ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่เด็ก และได้รู้อีกว่าไมเคิลมีพี่น้องถึง 12 คน ในคืนนั้นลีแอนเธอได้เล่านิทานให้ไมเคิลกับลูกๆฟัง นั่นทำให้เธอเนี่ยมีความสุขมากๆ พอถึงวันคริสต์มาสไมเคิลก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ์ดอวยพรบ้านทูฮี แต่ทว่าระหว่างที่ลีแอนไปทานข้าวกับเพื่อนของเธอ เพื่อนกลับไม่เห็นด้วยที่เธอเนี่ยรับไมเคิลมาดูแล แถมบอกว่าเธอเนี่ยไม่เห็นใจสามี เพราะไมเคิลเนี่ยก็เริ่มโตแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอโมโหกับความคิดของเพื่อนมาก และได้กลับไปถามคอลินลูกสาวของเธอ ว่าอึดอัดไหมที่ไมเคิลอยู่ที่นี่ แต่คอลินเธอก็ไม่ได้คิดอะไร และไม่อยากให้แม่ในคิดมากเรื่องนี้ ต่อมาไมเคิลก็ได้เป็นที่รักของเด็กๆในโรงเรียนแล้ว แต่ทว่ารุ่นเดียวกันหลายคนก็ยังมองไมเคิลแบบแปลกๆอยู่ ซึ่งคอลินก็จะคอยนั่งเป็นเพื่อนไมเคิลโดยที่ไม่สนใจสายตาคนอื่น นั่นก็ทำให้ไมเคิลรู้สึกดีมาก จากนั้นไมเคิลก็ได้มาซ้อมกับทีมอเมริกันฟุตบอลโรงเรียนเป็นครั้งแรก ซึ่งโค้ชเบิร์ดก็หวังกับเขาไว้เยอะ แต่ไมเคิลก็ยังไม่ค่อยรู้กติกา เขาจึงทำได้ไม่ดีนักลีแอนกับชอนก็บอกให้โค้ชเนี่ยให้เวลาเขาหน่อย ไมเคิลเนี่ยจึงเริ่มซ้อมอย่างหนัก โดยมี SJ เนี่ยเป็นคนคอยช่วยคุม ฝึกทักษะต่างๆที่ต้องใช้ ซึ่งสองพี่น้องเนี่ยก็สนุกกันมาก ต่อมาไมเคิลก็ขอให้ลีแอนพาเขาเนี่ยไปทำใบขับขี่ ซึ่งไมเคิลก็ไม่ได้อยากขับรถหรอกนะครับ แต่เขาเนี่ยอยากมีบัตรที่แสดงว่าเขาเนี่ยมีตัวตนอยู่ และเมื่อไปทำใบขับขี่ เจ้าหน้าที่ก็ดันบอกว่าชื่อของไมเคิลไม่มีอยู่ในระบบทำให้ลีแอนยอมจ่ายค่าประกันทุกอย่าง เพื่อให้ไมเคิลได้ใช้ชื่อไมเคิลออในใบขับขี่ และนั่นก็ทำให้ลีแอนอยากรู้เรื่องราวของไมเคิลมากขึ้น ซึ่งถามไมเคิลเขาก็คงไม่ยอมบอก เธอจึงตัดสินใจจะรับอุปการะไมเคิลเข้ามาในครอบครัว ซึ่งพอไปถามประวัติไมเคิลจากเจ้าหน้าที่ ก็มีเพียงโน้ตเขียนว่าไมเคิลต้องออกจากการดูแลของแม่ตอน 9 ขวบ โดยแม่ของไมเคิลชื่อว่าเดนนิส ซึ่งการรับเลี้ยงไมเคิลก็สามารถทำได้เลย ไม่ต้องขออนุญาตแม่เขา เพราะตอนนี้เนี่ยไมเคิลอยู่ในการดูแลของรัฐ แต่ลีแอนเธอก็อยากบอกให้ผู้เป็นแม่เนี่ยได้รับรู้ ลีแอนได้ออกตามหาแม่ของไมเคิลไปตามที่ต่างๆ จนได้พบกับเดนนิสแม่ของเขาลีแอนก็เล่าเรื่องที่ไมเคิลมาอาศัยอยู่ด้วยให้ฟัง ซึ่งเดนนิสเนี่ยก็ยินดี ลีแอนก็ถามถึงนามสกุลจริงๆของไมเคิลและพ่อของเขาเนี่ยไปไหน ซึ่งเดนนิสก็ได้บอกว่านามสกุลของไมเคิลจริงๆคือวิลเลียม แต่เธอก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพ่อไมเคิลเนี่ยเป็นใคร และนั่นก็เป็นสิ่งที่เดนนิสรู้สึกเสียใจมากๆ และต่อมาทุกคนในครอบครัวทูฮีก็ได้มานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันในบ้าน เพื่อจะถามไมเคิลว่าเขาอยากมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ไหม ไมเคิลก็ตอบว่านึกว่าเขาเป็นแล้วซะอีก ซึ่งชอนก็ได้มอบของขวัญเป็นรถกระบะให้ไมเคิลด้วย และในวันหนึ่ง SJ ได้ขอแม่ให้ไมเคิลพาไปซื้อเกมในเมือง ซึ่งแม่ก็ตกลง แต่ทว่าระหว่างที่ขับรถไป พวกเขาก็เกิดอุบัติเหตุเข้าลีแอนที่รู้เรื่องก็รีบมาที่เกิดเหตุ และเห็นไมเคิลเนี่ยนั่งเครียดเพราะเป็นห่วง SJ แต่ SJ ก็ไม่เป็นอะไรมาก ตำรวจเนี่ยก็สงสัย เพราะเด็กวัยนี้โดนถุงลมนิรภัยน่าจะเจ็บหนัก ซึ่งพอลีแอนไปดูไมเคิลก็พบแผลที่แขนของเขา และจริงๆแล้วไมเคิลได้ใช้มือรับถุงนิรภัยเพื่อปกป้อง SJ นั่นเอง ต่อมาลีแอนก็ได้มาดูไมเคิลซ้อมแข่ง ซึ่งไมเคิลตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ดังใจโค้ชเบิร์ดสักที เนื่องจากเขาไม่สามารถป้องกัน quarterback ให้ไปทำคะแนนได้ ลีแอนเนี่ยที่เห็นโค้ชจี้ไม่ถูกจุด เธอจึงลงสนามไปโค้ชนักกีฬาเองซะเลย โดยบอกให้ไมเคิลคิดซะว่าทุกคนในทีมคือครอบครัว และเขาต้องปกป้องคนในครอบครัวให้ดีที่สุด ซึ่งต่อจากนั้นก็ทำให้ไมเคิลเล่นได้ดียิ่งขึ้น โค้ชเนี่ยถึงก็ขอบคุณลีแอนเลย และแล้ววันแข่งจริงเนี่ยก็มาถึง แต่ทว่าช่วงต้นเกมไมเคิลถูกฝ่ายตรงข้ามพูดจาเหยียดหยามเขาจนแทบไม่มีสติเล่น ฝ่ายตรงข้ามก็ทำคะแนนนำไปเรื่อย เลแอนถึงกับโทรหาโค้ชให้เปลี่ยนแผน ซึ่งขณะที่ไมเคิลล้มลง ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เข้ามาเตะหมวกของเขา แต่ทว่ากรรมการกลับลงโทษแค่นิดหน่อยทำให้โค้ชเบิร์ดเนี่ยไม่พอใจมาก ก็เลยจะใส่กรรมการซะงั้น ไมเคิลที่เห็นว่าโค้ชเนี่ยเป็นห่วงเขา เขาจึงกลับไปลงสนามและบอกเพื่อนเนี่ยเปลี่ยนแผนเล่นใหม่ ซึ่งคราวนี้ไมเคิลก็ลากฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกสนามกันเลยทีเดียว ไม่นานพวกเขาก็ตีตื้น และขึ้นนำจนคว้าชัยในที่สุด ต่อจากนั้น SJ ได้ส่งวิดีโอการเล่นของไมเคิลไปให้ทีมฟุตบอลมหาลัยต่างๆดู ทุกทีมที่ได้เห็นก็พากันอึ้งในการเล่นของไมเคิลและต่างอยากได้เขาเนี่ยมาร่วมทีม ถึงขนาดโค้ชทีมใหญ่ๆเนี่ยแห่มาดูไมเคิลซ้อมถึงโรงเรียน และเมื่อพวกเขาได้เห็นกับตา ก็ทำให้ทุกทีมอยากได้ผู้เล่นตำแหน่ง left tackle คนนี้มากๆ และตอนนี้เนี่ยมหาลัยที่ติดต่อไมเคิลมาเนี่ยก็เกือบร้อยแล้วครับ แต่ก็ติดปัญหาที่ว่าไมเคิลเนี่ยเกรดเฉลี่ยต่ำเกินไปลีแอนเธอจึงจ้างครูสอนพิเศษที่ชื่อครูซูเพื่อมาติวให้ไมเคิลที่บ้าน ซึ่งไมเคิลก็ตั้งใจเรียนจนเกรดสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยระหว่างนั้นเขาก็พาทีมของโรงเรียนคว้าถ้วยรางวัลมาครอง และทุกวันก็มีคนจากมหาลัยเนี่ยมาไม่ซ้ำ โดยแต่ละที่ก็มีข้อเสนอมาแข่งกันเพื่อชิงตัวเขา แต่ทุกข้อเสนอเนี่ยก็ต้องมี SJ เอี่ยวในนั้นด้วย และในที่สุดไมเคิลก็ตัดสินใจเลือกมหาลัยมิสซิสซิปปี ซึ่งเป็นมหาลัยที่ลีแอนกับชอนเคยเรียนที่นั่นด้วย แต่ทว่าเกรดของไมเคิลก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ เนื่องจากมีครูคนหนึ่งไม่ยอมปล่อยเกรดให้ง่ายๆ และให้ไมเคิลไปเขียนเรียงความมาส่งเพื่อเอาคะแนนเพิ่ม ซึ่งทุกคนในบ้านก็ต้องมาช่วยไมเคิลหาหัวข้อเขียนเรียงความ โดยชอนได้เล่ากลอนเรื่องหนึ่ง มันชื่อเรื่องว่ารถ600กับหุบเขามรณะ ซึ่งไมเคิลก็ชอบมาก และได้นำกลอนนี้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเขียนเรียงความ จนอาจารย์ที่อ่านยอมให้เกรดของเขาจนผ่านเกณฑ์ และไมเคิลก็เรียนจบพร้อมเพื่อนๆอย่างที่เขาตั้งใจ ต่อมาได้มีเจ้าหน้าที่จากสมาคมกีฬาโทรมาที่บ้าน โดยพวกเขาเนี่ยให้ไมเคิลไปหา เพื่อขอสอบสวนอะไรบางอย่าง เจ้าหน้าที่ถามถึงการเลือกเข้าเรียนมหาลัยของไมเคิล และสงสัยว่าลีแอนกับชอนจะใช้เส้นสายเพื่อให้ไมเคิลได้เรียนที่นี่ เธอยังบอกอีกว่าที่ทั้งคู่รับไมเคิลมาเลี้ยงอาจจะเป็นแผนตั้งแต่แรก ซึ่งก็ทำให้ไมเคิลเนี่ยสับสนมาก เขาตอบเพียงไม่รู้ก่อนจะเดินออกมา ลีแอนก็ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่เหมือนไมเคิลจะเชื่อเรื่องที่เจ้าหน้าที่พูด เขาจึงบอกลีแอนว่าเขาไม่ได้โง่ และเดินหนีไป คืนนั้นไมเคิลก็ไปรอแม่ที่บ้านเก่า โดยแก๊งวัยรุ่นก็ได้ชวนเขาไปดื่มด้วยกัน แต่พวกนั้นก็พูดจาลวนลามลีแอน รวมถึงคอลินน้องสาว จนไมเคิลเนี่ยโมโหถล่มที่นั่นยับ แต่ที่นั่นก็มีเด็กอยู่ด้วย จนไมเคิลนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง วันต่อมาลีแอนได้มาตามหาไมเคิลกับพวกแก๊งวัยรุ่น ซึ่งพวกนั้นก็ได้พูดขู่ไมเคิลกับลีแอน ลีแอนจึงขู่กลับว่าเธอเนี่ยพกปืนมาด้วยปากเสียอยากโดนสักนัดไหมล่ะ พวกวัยรุ่นถึงกับหน้าซีด ซึ่งไม่นานไมเคิลก็ได้โทรมาหา ลีแอนเนี่ยก็รีบไปพบเขา โดยเขาก็กังวลว่าตำรวจจะจับเรื่องไปถล่มไอ้พวกนั้นเมื่อคืน แต่ลีแอนเนี่ยก็บอกไม่ต้องกลัว และถามไมเคิลว่าเขาเนี่ยชอบฟุตบอลจริงๆหรือเปล่า ถ้าเขาชอบจริงๆ ก็อยากให้ไมเคิลเลือกมหาลัยที่เขาเนี่ยอยากเข้าที่สุด ซึ่งจากนั้นไมเคิลก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่อีกครั้ง โดยครั้งนี้เนี่ยเขาได้ถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมไม่ถามเขาบ้างว่าทำไมเขาอยากเรียนที่นี่ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถามไมเคิลก็บอกว่าเพราะครอบครัวของเขาเนี่ยเรียนที่นี่ เขาเนี่ยก็เลยอยากเรียนที่นี่ และสุดท้ายไมเคิลก็เลือกเรียนที่มิสซิสซิปปีเหมือนเดิม ทุกคนก็มาส่งเขาที่มหาลัย ลีแอนดีใจมากที่ได้เห็นการเติบโตของไมเคิล จนเธอเนี่ยต้องแอบไปร้องไห้ในรถ ซึ่งไมเคิลก็ตามไปขอกอดแม่สุดที่รักของเขา ก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยจะเดินเข้ารั้วมหาลัย หลังจากนั้นไมเคิลได้เป็นนักกีฬาดีเด่นของมหาลัย และได้รับผลการเรียนเกียรตินิยม จากการช่วยเหลือของคุณครูสู่ คอลินได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของที่นี่เช่นกัน ส่วนเอเจเขาก็ได้ทุกอย่างที่โค้ชมาตกลงไว้ก่อนไมเคิลเข้าเรียน ปี 2019 ไมเคิลเป็นนักกีฬา NFL ที่มีค่าตัวมหาศาล เขายังใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวทูฮีเรื่อยมาอย่างมีความสุข และหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.6 คะแนน Rotten Tomato 66%ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ